อ่ะ มาสวัสดี พี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคน วันนี้กลับมาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเดิมเช่นเคย มาพามากินอาหารสิงโตมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บนำเดียวเด้อ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินดิบเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หมักเนื้อพูด ฆ่าเสร็จงานบุญ โบเนื้องามๆ พี่น้อง โอ้ย เนื้อสันงามๆ พวกไส้พวกตับพวกเครื่องในพี่น้อง เป็นเนื้อพูดฆ่าใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอโทษขออภัย ทุกกูทุกคน มาแซ่บๆ นำเดียว โอ้ย บ่เว้าหลาย บ๋อมบ่าวภูไทซอยนี่เบิ่งก่อน กล้องจะไกลแน่เด้อพี่น้อง พูดใหญ่ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง จุดอ่ะ เนื้อพลอยๆ เลย มาซิมเบิ่งก่อน แจ่วเผ็ด ขมลำๆ เลย เนื้องามเลยพี่น้อง เนื้องาม ให้จู้นำเดียว กับข้าวก่อน ห้องท้อง ขั้นไม่ได้ ลุยพี่น้อง อ่ะ ลุยนำเดียวนี่ เนื้องามๆ อากาศ 30 กีบอยู่พี่ หรือว่าบ่ได้ 30 กีบ ใส่ไหม สดไส้อ่อนพี่น้องเอ้ย สดไส้อ่อนให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เด้อ แซ่บๆ นำเดียวมา ลุย ครับ เนื้องามๆเลยพี่น้อง ตับมันไข่หลัง เดี๋ยวมักเอเลีย ยำหมูขาดเลยใส่มันจะไล่ลงกลม ตับเหียป่ะ เดี๋ยวหาตับก่อนพี่น้องเลย พี่ตับได้มีลายพี่น้องเลย ถ่ายไก่ยักหน่อยมือนี่ จัดให้พี่น้องจะคำก่อนเด้อ ตามคลิปเก็บ ตับ ไข่หลัง30 กีบตับไข่หลังพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำกันจังซี่เลย มาเด้อแซ่บๆ เนื้อสันพ่อยเลยพี่น้องเอ้ย งามไม่ดีเนื้อ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักพี่น้องเลย โหรามาใส่กัน มักอีหลีไข่หลังกับตับนะ มันได้น้อย ไข่มันเบิดเลย เนาะพี่น้อง ตับ ตับไข่หลังล้วนๆ เนี่ย ก็เจ้าสาว ซอยจุ๊ต้องนำให้ละเอียดพี่น้องนะ จันขาข้อเลย กินมีฟ้าว กินธรรมดาธรรมชาติ คลิปเหลือซื้อสียาวแล้ว เอาตอนที่จะคำก่อน หาข้าวมากินนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวมีแซ่บ ครับ มาเบิ่งคลิปบ๋อมบ่าวไทยกะ หาข้าวหาน้ำมากินนำเดียว กินไปนำกัน นักเรียนไม้กับหมากง่ายๆ เลยพี่น้อง เผ็ดเหรอ คลิปนี้ก็ลากันเพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ